ครับก็อย่าลืมนะฮะเข้าโครงการปลูกพริกเหลืองอินโดง่ายๆนะฮะยุคนี้เป็นยุคไฮเทคนะฮะ ส่งชื่อที่อยู่มานะฮะพร้อมแจ้งนะฮะเบอร์โทรแล้วก็แจ้งมาว่าปลูกกี่ไร่ นะฮะน้าชัยก็จะส่งเมล็ดไปให้เพาะและปลูกเลยเพราะน้าชัยรับซื้อในราคาประกันขั้นต่ำสี่สิบบาทนะฮะ พริกแห้งกิโลละหนึ่งร้อยนะฮะรับซื้อถึงหน้าสวนนะฮะจ่าย เงินนะฮะก็จบนะฮะนับ สี่ห้า วันก็มาเก็บอีกนะฮะก็ถือว่าปุ๋ยยาไม่บังคับนะฮะในโครงการปลูกพริกเหลืองอินโดนะฮะให้หัวหน่วยได้หาให้กับเกษตรกรเอาเองนะฮะ ก็ถ้าท่านใดที่อยากจะหารายได้นะฮะเกี่ยวกับเพาะต้นกล้านะฮะเอาไปให้ลูกสมาชิกในทีมของตัวเองนะฮะก็ก็เอาไปเพาะและขายเอานะฮะน้าชัยขายซองละนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะมี สี่พัน เม็ดนะฮะ ช่วงนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะมีโปรด้วย ถ้าทั้งหมดกดก็อดกันนะฮะรีบหน่อยนะฮะ อ่าก็ถือว่าซื้อหนึ่งไร่แถมฟรีหนึ่งไร่นะฮะก็เรียกโปรช่วยเกษตรกรช่วงแล้งนะฮะน้ำใจจากน้าชัยคนตัวน้อยๆนะฮะ วันนี้นะวันที่ยี่อ่าวันที่ยี่สิบแปดนะฮะ ก่อนที่จะสิ้นเดือนกันอีกแล้วนะฮะเดี๋ยว อ่าเราก็จะไป อ่าวันที่หนึ่งนะฮะวันที่หนึ่งนะฮะน้าชัยก็จะไม่ได้อยู่อ่าวิ่งไปตามไร่ตามสวนกันอีกแล้วนะฮะน้าชัยก็จะไปอ่าปั้นพระ นะฮะต่อนะฮะเพื่อว่าไปสร้าง บุญกุศลให้กับทุกท่านนะฮะด้วยการจัดงานฉลองหลวงพ่อพันล้านแปะด้วยเหรียญบาททั้งองค์ นะในวันที่สิบสอง เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะอย่าลืมนะฮะเรียนเชิญนะฮะไปชมบารมีแปะเหรียญเสริมให้กับหลวงพ่อพันล้านให้เต็มองค์กันนะฮะวันที่สิบสองเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ตามปกติของน้าชัยนะวันนี้ขอมอบเป็นเพลงเพื่อชีวิตฮะ แม้ชีวิตไม่เป็นดังใจ หากผิดหวังท้อแท้เมื่อไร ยังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้ พร้อมเสมอแค่เธอบอกมา จะไปหาช่วยซับน้ำตา ไม่ว่าใครจะทำให้มันไหล อย่าให้คนเพียงคนเดียวทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มมายังไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมัน โอ้โหเพิ่งหัดร้องนะฮะเพลงนี้ <laughs> ร้องยากมากเลยนะฮะก็ถือว่าเอาแค่นี้นะฮะเดี๋ยว โดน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 ฟ้องแน่นะฮะ <laughs> ก็ถือว่า มอบในสิ่งที่ดีให้กับทุกท่านนะฮะอ่าก็น้าชัยก็เป็นอย่างนี้นะฮะอย่าได้ถือสานะฮะอยากให้ทุกท่านนะฮะได้ สิ่งที่ดีๆนะฮะในทุกเรื่องทุกราวนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ ผ่านลมทางหูนะฮะเสียงต่างๆหรือภาพต่างๆก็อยากจะให้ในสิ่งที่ดีๆทุกเรื่องราวนะไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นการนำสิ่งที่ดีๆให้ในทุกเรื่องราวนะให้ได้มีอาชีพได้มีรายได้อยู่กินอิ่มกินเต็มนะฮะ เพื่อลูกหลานของเราได้สืบทอดตรงนี้ต่อไปเป็นอาชีพที่ถาวรนะฮะเกี่ยวกับการส่งเสริมปลูกพริกเหลืองพืชชนิดนี้สร้างรายได้ให้กับทุกคนในเมืองไทยนะฮะรวมไปถึงนะกำไรส่วนหนึ่งนะชายก็เอาไปปั้นพระหลวงพ่อพันล้านแปะด้วยเหรียญบาททั้งองค์เลยนะฮะให้เป็นรางวัลว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราเกิดมาร่วมกันเป็นกิจกรรมนะฮะเพื่อเอาอ่าเป็นกิจกรรมนะฮะ อ่าเอาพริกเหลืองอินโดมาเป็นอาวุธปราบในความจนต่างๆนะฮะ อ่าได้อยู่ได้อ่า อ่าแล้วก็ยังมีอ่าการดำรงพระพุทธศาสนานะฮะเป็นบุญกุศลนะสร้างเคหสถานสร้างวัดและก็สร้างโบสถ์รวมไปถึงปั้นพระ นะให้อ่าผู้ที่สายบุญเสริมบารมีแปะเหรียญต่อไปจนชั่วนิรันดร์นะฮะเขาเรียกว่าสร้างบุญ สิ่งนี้นะฮะจะเห็นและปรากฏนะฮะเป็นรูปธรรมและนามธรรมอยู่ที่วัดปากออก อำเภอนะฮะวัดปากออกนะฮะตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นะฮะ ไปขึ้นไปชมได้นะฮะ
ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยัง ไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป เมื่อเธอนั้นทำดีสุดแล้วแต่ไม่แคล้ว สียงคนกระหน่ำคำเหยียดหยามมันทำให้เธอท้อ ฉันพอรู้มันเป็นอย่างไร สิ่งที่เสียแล้วให้เสียไป อย่าทำร้ายตัวเองอีกเลย อย่าให้คนเพียงคนเดียว ทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยัง ไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบาย